แล้วก็แน่นอนว่าเราสามารถเบิกงบประมาณได้เองเนี่ยมันจะ มีหนึ่งแหละที่ทำให้ ในส่วนลงเอาตรงๆนะในส่วนของโรงพยาบาลไม่อยากปล่อยก็คือหนึ่งละ ปริมาณงานก็ลดลง สองปริมาณเงินก็ลดลง ยังไงก็ตามนะฮะก็เลยทำให้เมื่อก่อนนี้ก็คือโรงพยาบาลก็ไม่อยากปล่อยงาน โรงพยาบาลไม่อยากปล่อยงานสจเองก็อยากให้เกิดขึ้นแล้ว อันนะคนอนามัยใช่ไหมเขต 7ก็อยากให้เราทำก็อยากให้เราทำอยากให้เราทำให้เป็นต้นแบบให้เป็นต้นแบบของท้องถิ่นในเขตนี้เพราะไม่มีที่ไหนทำไม่ว่าจะเป็นขอนแก่น กาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์เนี่ยยังไม่มีเทศบาลท้องถิ่นที่ทำต้นแบบให้ก็ทางเขต 7ก็ผลักดันช่วยแล้วก็ทางสจ ก็ช่วยกันผลักดันแต่มาติดขัดตรงโรงพยาบาลที่เขาอาจจะมีเหตุผลของทางโรงพยาบาลแหละ
ต้องหาดูแม่แบบดูที่เราจะมาทำที่เทศบาลเรา ท่านจะเป็น หมอเฉพาะทางให้ โดยที่ไม่เรียกค่าตอบแทนอะไรเลยทั้งสิ้น จะให้ทางเทศบาลเราเป็นฝ่ายจัดหาเวชภัณฑ์เป็น ยาเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ ท่านไปจัดบริการให้โดยไม่คิดอะไรนะครับ
อ๋อดี
ครับก็เลย ทางกองสาธารณสุขสีแก้ว ก็เลยอยากจะมาขอคำแนะนำมา เอา ไปเป็นต้นแบบเพื่อจะทำเป็น ศูนย์บริการให้กับประชาชนทั้งสองเขตของสีแก้วเนี่ยครับ ตามวัตถุประสงค์ที่ ตั้งไว้นะครับ ทางฝ่าย เลขามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ มีไหมครับ
คือถ้าท่านรองจะพูดตรงนั้นเนี่ยผมว่า <coughs> อย่างนี้นะฮะ คือข้อกำหนดอันหนึ่งซึ่งมีแพทย์ประจำแต่ว่าคุณหมอเนี่ยจะต้อง ขึ้นทะเบียนกับเราหมายถึงว่าเป็นแพทย์ประจำเซ็นสัญญารับรองในการเป็นแพทย์ประจำให้เรานะครับ แล้วก็มีบุคลากรที่ครบตามเกณฑ์เขา แต่ถ้าพูดถึงถ้าเหมือนถ้าตามที่ท่านรองได้พูดถึงเนี่ย ถ้าเบื้องต้นถ้าเราสามารถคือถ้าจนขอขนาดนั้นน่ะผมว่ามันใช้เวลาพอสมควรเลยนะในการที่จะ เริ่มทำงานแต่ถ้าทำประมาณที่คุณหมอมาช่วยดูแลเนี่ยผมว่า แต่มันจะเบิกไม่ได้แค่นั้นเองจะเบิกไม่ได้คุณหมอมาประจำแล้วเราหายามาให้เนี่ยมันเบิกไม่ได้แค่นั้นเองมันเบิกไม่ได้ถ้าเป็นเงินเราทั้งหมดอย่างเงี้ยแล้วโรงพยาบาลจะเอายามาให้เราไหมอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้มันเบิกไม่ได้แต่ถ้าจะทำเป็นศูนย์แพทย์เนี่ยอาจจะต้องเตรียมความพร้อมทั้งเรื่องบุคลากรพอสมควร